ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี Ford Ranger Raptor สาม ศูนย์ แอล ปี สองพันยี่สิบห้า กระบะคันนี้ผสานความสามารถในการลุยทางวิบากกับความสะดวกสบายในการขับขี่บนถนนในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวและวันนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งหมดกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมรูปลักษณ์ดุดันบึกบึนอย่างที่คาดหวังจากรถกระบะสมรรถนะสูงซุ้มล้อขนาดใหญ่ พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ห่อด้วยยาง All Terrain กระจังหน้าสีดำโดดเด่น พร้อมโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรง ซี ซี แอล เอ เอ็ม พี และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ใช้งาน ได้จริงด้านท้ายมีฝาท้ายปั๊มนูนลายเส้นชัดเจน ท่อไอเสียคู่และกันชนท้ายยกสูง เพื่อมุมลุยทางวิบาก โดยเฉพาะทุกส่วนสะท้อนถึงความพร้อมในการบุกตะลุยทุกสภาพเส้นทาง ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน วี หก EcoBoost ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ ปอนด์ฟุต ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full-time พร้อมโหมดการขับขี่แบบบอโชคับฟอกขนาด สอง ห้า นิ้ว พร้อมเทคโนโลยี Live Well และโครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแกร่ง ทำให้มันเป็นอาวุธคู่ใจในเส้นทางออฟโรดไม่ว่าคุณจะขับขึ้นเขาลุยทะเลทราย หรือวิ่งบนทางหลวงก็ให้การควบคุมที่มั่นใจ และสมรรถนะที่น่าประทับใจความสูงจากพื้นและช่วงล่างที่ยืดหยุ่น ทำให้มันเหนือกว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันแทบทุกคัน ห้องโดยสารของ Ranger Raptor ก็ไม่แพ้ภายนอกเบาะหนังทรงสปอร์ตแต่งด้วยลายสีส้มเฉพาะรุ่น และโลโก้ Raptor เย็บปัก อย่างประณีตมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว และจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วทำงานด้วยระบบ ซิก ซี เอ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มีระบบแอร์แบบแยกอุณหภูมิซ้าย ขวาเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก บี โอ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายทั้งหมดนี้ช่วยให้ห้องโดยสารดูหรูหรา แต่ยังคงกลิ่นอายของความดุดันสไตล์ออฟโรดไว้ได้อย่างลงตัว สุดท้ายคือเรื่องราคา Ford Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท ในสหรัฐ ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และถ้าเลือกติดตั้งออปชั่นครบราคาสามารถขยับขึ้นไปแต่ สอง สอง ล้านบาท หรือราวๆ หกหมื่น ดอลลาร์ ด้วยสิ่งที่คุณได้ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยี และความสามารถในการลุยทางวิบากถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากสำหรับสายลุยตัวจริง และนี่คือทั้งหมดของรีวิวในวันนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และรอชมรีวิวรถยนต์ที่ซื่อตรง และครบทุกมุมมองได้ที่ Ms Auto Review แล้วพบกันใหม่ครับ